ฉันน่ะมีสายเวทย้อนกลับ
ยังคนที่กูไอ้ที่เปิด
แกฆ่าพี่ฉัน ฉันไม่ให้อภัยแกแน่
แกไม่รอเลยคนนี้ จะไม่อะไรแก
โอ้ยะ เดี๋ยวสิ ฉันน่ะหายไปไหนแล้ว วันนี้มันตั้งแต่นี่มันก็เริ่มแปลกๆมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
เกิดพลังคาภาพไอ้เหี้ยตัว
อืมหลงทางว่ะ
คาร์ด
<laughs> หลงทาง
นี่มันก็
ฐานเชิญ
สมบัติเทวะ
ไม่เข้าใจเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะ ทำไมทุกคนที่ตายถึงยังมีชีวิตต่อได้อะ
เฮ้ย
พี่
ที่ลืมบอกเรื่องนี้นะ
เออ
แม่บอกพี่ไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าห้ามเลี้ยงหมา
อ๋อ เมืองนี้มันโดนตัดขาดจากภายนอกอะ เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรกับหมาฉันนะเนี่ย
สัตว์ไอ้ความรู้สึก
พี่ กลับบ้านกันได้แล้ว
โอเคโอเค
เดี๋ยวนะพี่ แล้วสรุปพี่ไปขโมยถุงน่องมันได้ไงเนี่ย
ไม่มี
ไม่เอาไม่ดี
ไม่มีอะไรซะหน่อย
พี่แน่ใจแล้วเหรอ ว่าไม่มี
ใช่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 
ซักคืนยังเนี่ย
แล้วน้องไม่ได้ใส่มันมาตั้งแต่ป .สี่ แล้วไม่ใช่เหรอ
ใส่อยู่แต่ไม่ได้ใส่ให้พี่เห็น
เออเห็นรูปมันถูกแล้ว
โอ้
ก็ตัวประกอบมันเหงาอ่ะขอโทษแล้วกัน
ไอเด็กสองคนนั้นมันทำอะไรกันน่ะ
ก็ตัวประกอบมันเหงาอ่ะ
<laughs>
เข้าบ้านกันเถอะ
ไม่รู้สิ
ฉันกำลังคุยเรื่องแตงกวามันตีลังกาอยู่น่ะ
พี่
ไปอาบน้ำได้แล้วตัวแล้วนั่นน่ะ
เออ ทำไมพี่ไม่บอกตั้งแต่แรกเนี่ย
ไป
ปล่อยให้ตัวเปียกอยู่ตั้งนาน
ไม่รู้สึกตัวเองเลยเหรอว่าเปียกนะ มันเห็นหมดแล้วนะ ลุกขึ้นมาเลยมามา ขึ้นมา
ทำไมหมามันเต็มบ้านเต็มเมืองหมดเลยเนี่ย
ช่วงนี้หมาจรมันเยอะน่ะ
หมาที่จอเหรอ
ข้างนอกเขาคุยอะไรกันเนี่ย
อืมพอดีหมามันชื่อ
อ่า
โอ้ย
จร
ถ้าเกิด ถ้าเกิดเสียงมันดังอ่ะเออ ถ้าเกิดเสียงมันดังขอโทษด้วยแล้วกัน
พอดีฉันเปิดฉันคุยใส่ไมค์อ่ะหูฉันไม่ค่อยดี
แล้วใครถักไหมพรมมามันมันมีได้ด้วยอ่ะ
เอ๊ะ แหมแหมอาบน้ำเสร็จคงต้องไปดูข้างนอกแล้ว ไม่สิอาบน้ำเสร็จก็อยู่ในบ้านต่อเลยแล้วกัน
ก็ช่างมันเถอะเพิ่งซื้อบ้านนี้ได้มาไม่นานไม่นาน เออ
เออ
สบายตัวจัง
โอ้ยรู้สึก ค่อนข้างเวียนหัวในระดับหนึ่งเลย
เปลี่ยนชุดสักหน่อยดีกว่า
อืม ก็ จะว่าไป ชุดในห้องหมดแล้วงั้นเหรอ น่าเบื่อ
อืม ว่าไปชุดนี้ก็น่ารักดีนะเนี่ย
พี่ พี่อยู่ห้องไหนอะพี่เออ
มีอะไร
มีชุดให้ยืมใส่ปะ
ห้องนี้นะ
เอ้ย
อืม ไม่มีนะ
พอดีชุดในห้องมันหมดแล้วอะพอจะมีชุดให้ยืมใส่ไหม
ไปหาดูในห้องพี่ไป จะว่าไปชุดนี้ก็สบายเหมือนกันนะเนี่ย แต่รู้สึกวิววิวตาไปหน่อยแฮะ
โอเคได้ชุดมาละ เออ พี่ออกมาได้แล้วเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว อยู่ไหนแล้วเนี่ย
หมาเต็มบ้านเต็มเมืองเลยแฮะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
โยก
พี่ยังไม่หยุดกับการแต่งหญิงอีกเหรอ
ช่วงนี้มันสบายนี่นะ ทำไมเสียงนั่นดังมาจากไหนอีกนะเนี่ย
แค่นี้เป็นวันหยุดปกติเถอะพี่ขอละ อืม เอ้ย เปลี่ยนชุดกลางที่สาธารณะแบบนี้เลยเหรอ บอกแล้วใช่ไหมว่าหยุดขโมยไปได้แล้ว
อ่า โอ้ยโอ้ย
เอาคืนมาแล้วเอาไปซักเดี๋ยวนี้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโทษที
ซักชุดที่เหลือให้ด้วย จะไปไหน จะไปไหน เอาชุดหนูไปซักด้วยใจเย็น
นายกากเหรอหรือนายออก
เจ้าหมาน้อยคิดว่าชุดฉันเป็นไงบ้างอ่ะ คันใช่ไหม โอ้ย
ไปเอาชุดไปเอาชุดในห้องมาซักให้หน่อย
อ่าก็ได้ก็ได้
เอ้ย
อืม
ไม่นะหุ่นจัดท่า
ชุดเหรออ่า อยู่ในนี้เหรอ
ได้ ไปได้เอาไปซักได้แล้วมันหมดแล้วเอา หยิบครบหมดแล้วเอาไปซักซะ
โอ้ย โอเค
จะว่าไป
ห้องนี้สินะ
ไม่ได้ดูทีวีนานแล้วนะเนี่ย
อืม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  อืม
เรื่องนี้มันก็สนุกอยู่หรอกแต่ พอดีกว่าปิดไป
อืม
แล้วพี่อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อืมอืม รับเสร็จละ
ใส่น้ำยาแล้วใช่ไหม
ใช่ นี่น้องคิดว่าพี่เป็นคนงี่เง่าขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมเมื่อกี้เหมือนเห็นเจฟเลย
เออสวัสดีพอดีฉันมาหาดอกไม้แถวนี้อ่ะพอดีมันสวยมากเลยฉันจะไปปลูกแถวบ้านอะ
อ๋อ ยัง
ก็เลยแวะมาทักทายนาย
ยังไม่ถอดอีก ยังไม่ถอดอีก ถอดไปซักเดี๋ยวนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรอ่ะ
เอ๊ะดอกไม้แดงนั่นเหรอ ขอด้วยสิ
ต้นละสิบบาท
เอ๊ะจะจะมาคิดราคาแบบนี้ไม่ได้นะ
งั้นหนีแล้วนะ บาย
ต้นนี้ฉันปลูกเองกับมือนะ
หยอกหยอกน่ะ
ซักเสร็จยังเนี่ย ซักเสร็จยังเนี่ยพี่
ซักเสร็จแล้ว ว้าวห้องฉันนี่ก็มีชุดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สงสัยเจ้าของเก่าเขาน่าจะทิ้งไว้หรอมั้ง มีอะไร
เดี๋ยวส่งไปทางโทรจิต
เห็นพี่แต่งหญิงแล้วสวยกว่าน้องเลยไง
ไม่ใช่ เดี๋ยวส่ง เดี๋ยวส่งข้อความไปทางโทรจิต เอาหัวมานี่ เอาหัวมานี่ วิ่ง
อ๋อไม่นะ
โอ้ย พี่
พอดีมีเวทที่ทำให้ร่างกลายเป็นผู้หญิงได้นะ
ไหนวะเนี่ย กำหาย